สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวภูทับเบิกในหน้าร้อนนะครับ วันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ปี หกเจ็ดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าภูทับเบิก หน้าร้อนเป็นไงบ้าง ตอนนี้นะครับเรามาแวะพักปั๊มพีทีนะครับ ที่ลงมาจากเขาน้ำหนาว กำลังจะเดินทางต่อขึ้นไปที่ภูทับเบิกเลยนะครับ กับทีมงานเราทั้งสี่คัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ หอดูดาวที่วัดอุณหภูมิภูทับเบิก บรรยากาศวันนี้เงียบเหงา เป็นวันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ดูมุมกว้างสิ แต่ก็ยังได้ยินเสียงรถนะฮะ เสียงผู้คนอยู่ ก็น่าจะมี นักท่องเที่ยวบ้างอยู่ อัปเดตนะครับ ภูทับเบิกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกหกเจ็ด ไม่ใช่หกหกนะ หกเจ็ดแล้ว
นี่คืออยู่นี่เห็นบ่ ครับ อันนี้เป็นหมองนอนตัวนี้ ย้ำเทศกาลนี่รถติดติดเนี่ย หมองนี่เขาให้กางเต็นท์นอนดีไอ้เมาดิ
อันนี้คือเส้นทางที่เราวิ่งขึ้นมา ตรงนั้นคือบ้านเพียงดิน
เสียไอ้ เขาเรียนกันมาเสียนใด
นะครับบรรยากาศ ตรงลานกลางเต็นท์
ลมเย็นกว่าวะ
นะครับ
มุมเมื่อกี้ลมเย็นกว่า นี่ลมไม่ค่อยอู้เลย
มีเต็นท์กลางอยู่สองหลัง แล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะครับก็ทำเป็นโดม เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันในหมู่บ้าน ร้านอยู่ตรงนู้น ครับ ร้านดังร้านอร่อย ร้านค้าส่วนมากก็เงียบนะครับของชุมชน ไปเดี๋ยวไปร้านหมูกระทะกัน มาภูทับเบิกครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับสนุกครับ อากาศดี เย็นเฉียบ
อันนี้คือหน้าร้อนนะครับ
ครั้งแรกครับที่มาภูทับเบิก ครั้งแรกกันนี่ ครั้งแรกครับ
อันนี้บรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับลงมาจาก จุดชมวิว ก็ค่อนข้างเงียบ ห้องพักต่างๆก็จะราคาถูก ตอนนี้เราก็มาแวะ กินข้าวนะครับ ที่ไร่ ลุงสุวิทย์ หรือเปล่า ไร่สุวิทย์นะครับไม่ใช่ลุง เราสั่งหมูกระทะแล้วนะครับกับนี่ผัดยอดฟัก แล้วก็ข้าวผัด รอหมูกระทะอยู่ ความตั้งใจของเราวันนี้คือขับรถมอเตอร์ไซค์มากินหมูกระทะ
แม่งไวมากเลย
แล้วก็กลับ
หืม
ไวมากเลย
ตอนนี้แล้วแล้วหมูกระทะของเราก็มาแล้วนะครับ
พวกปั้นเบ็ดแปดสิบผมเดี
หมูกระทะมีอะไรบ้างมีผักมีมาม่ามีเส้น เส้นร้อน
ผมเสียบอลเมื่อนั้นผมปั้นเบ็ดแปดสิบ
ดีครับมีพริก
มีพริกให้นะครับ
ผมเอาเงินนั้นมาปั้น
นะครับน้ำจิ้มมาเป็นขวด
เงินทอนจากเสียบอลไหม
เออ
อ่ามีผัก
มันขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้ร้อย
อ่า ขึ้นช่าย
มันขึ้นเปอร์เซ็นต์
แล้วก็หมู
ผมเสียไป
จุกจุกจุก
หนึ่งจาน
สามหมื่นกว่าบาทมันขึ้นมา
จุกจุก
นะครับ
ให้ผมประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ
มี เต้าหู้ลูกชิ้นเห็ด
อัดเบ็ดละแปดสิบแปดสิบแปดสิบเลย
ชุดนี้ชุดห้าร้อย
บ่แตกจักเถี่ย
มาห่อหนึ่งคุณอ่ะ
บ่ได้กินมันนะ
เออ เดี๋ยวเตากระทะมา
<coughs> อันนี้บีบแก้มเบียร์เด้ ถ้าจากหิมะลงไป
มาแล้วหมูกระทะของเรา อ่า